อ่าสวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาพูดคุยประเด็นอ่าเกี่ยวกับคำถามคำถามหนึ่งที่เพื่อนๆสมาชิกอ่าในช่อง YouTube ที่ถามเข้ามานะครับ นี่ครับเขาถามว่าผมเป็นมือใหม่อยากให้พี่ทำคลิปสอนอ่าเรื่องเกี่ยวกับค่าความแข็งของมีดพับครับอ่ามีดพับมีดเดินป่าเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อนะครับ อ่าคร่าวๆผมตอบไปแล้วนะครับ เรื่องความแข็งเนี่ยผมไม่ค่อยชำนาญอันนี้เรื่องจริงนะครับ ไม่ค่อยชำนาญก็คือรู้บ้างว่าเหล็กตัวไหนมันแข็งประมาณไหน แล้วมันใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ อ่าแล้วก็ ผมเป็นสาย อี ดี ซี ใช้งานในเมืองนะครับ ไม่ใช่สายเดินป่านะครับ ก็เลย อาอาจจะตอบได้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ แต่ว่า อาพอจะมีความรู้คร่าวๆระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดคุยแล้วก็เล่าให้ฟัง นะครับ โอเคนะครับ ค่าความแข็งของมีดเนี่ย เอา เอาภาษาบ้านๆตามที่ผมเข้าใจเลยนะ แล้วก็ตามที่ผมคิดแล้วผมแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มที่หนึ่งคือ แบบนี้นะครับ อันนี้พรีเซนเตอร์นะพรีเซนเตอร์ครับ ก็จะเป็นเหล็กธรรมดาทั่วๆไปนี่แหละ มีดพับเนาะ เป็นเหล็กกลุ่มสแตนเลสนะครับ ก็จะเป็นพวกอ่า เหล็ก แปด ซี อาร์ เหล็ก อ่า สี่สี่ศูนย์ ซี สี่สองศูนย์ เอช ซี นะครับอ่า เหล็ก สี่สองศูนย์ เจ อะไรพวกนี้นะครับ เหล็กที่เป็นกลุ่มสแตนเลสราคาไม่แพงครับ จะอยู่ในกลุ่มแรก ก็คือเหล็กธรรมดาใช้งานทั่วๆไป ผมจะเรียกอย่างนี้นะครับ เหล็กธรรมดาใช้งานทั่วๆไป อ่า นะครับ ส่วนอีกกลุ่มนึง ผมจะเรียกว่าเหล็ก อ่า เหล็กกลางๆนะครับ เหล็กคุณภาพกลางๆ ก็คือมันจะอยู่ระหว่างกลางระหว่างเหล็กใช้งานทั่วไป กับเหล็กเทพนะครับ เหล็กเทพนี่ที่ผมเรียกเหล็กเทพเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะมันแพงนะครับ มันแพง <laughs> แล้วก็แต่ถามว่ามันใช้งานดีไหมมันดีนะ แต่ว่า อย่างอ่าอันนี้เล่มละ มีเล่มละ ผมให้เต็มที่เลย ไม่เกินพันสาม อ่า หลักร้อยถึงพันสามกับไอ้นี่ ราคาตั้งแต่ สามพัน ถึงหมื่นกว่าก็มีนะครับ ที่ใช้เหล็กพวกนี้ ครับ มันต่างกันเกือบสิบเท่าเลยนะ หรือประมาณสิบเท่านะครับ แต่คุณภาพมันไม่ได้ต่างกันสิบเท่านะ มันแค่ต่างกัน ระดับหนึ่งอาจจะสองเท่าเต็มที่หรือสามเท่าแค่ประมาณนั้นนะครับอ่า เหล็กกลางมีเหล็กอะไรบ้างนะครับอ่าอันนี้เหล็กธรรมดานะกลุ่มสแตนเลสทั่วๆไปนี่แหละ เหล็กกลางก็จะมีพวกเหล็กอ่า ดี ทู เอ ยู เอส สิบ เอ อ่าแล้วก็ อะไรอีกล่ะประมาณว่าพวก บี จี สิบ อ่าก็อยู่กลางๆนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าอยู่กลางๆนะ ส่วนเหล็กเทพก็จะมีตั้งแต่ เอส สามสิบ วี ขึ้นไปนะครับ พวก เอส สามสิบ วี เอส สี่สิบห้า วี เอ็น แล้วก็ไอเหล็กอะไรที่แพงๆนะครับ พวกนั้นนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับสามกลุ่มสำหรับมีดพับนะ ส่วนมีดใบตายผมก็ไม่ชำนาญเท่าไหร่นะครับ ก็จะเลยมาพูดถึงมีดพับอย่างเดียวนะครับ ส่วนกลุ่มที่เป็นมีดเดินป่าเนี่ย มีดเดินป่าผมจะแนะนำอยู่สองอย่างนะครับ เท่าที่ผมมีความรู้มานะ ก็คือถ้าเราใช้หั่นใช้ฟันไม้อะไรต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำเป็นมีดแบรนด์ไทยก็ได้นะครับ ที่ใช้เหล็กอย่างเหล็กดีหน่อยก็คือบอลเลอร์พวก เค หนึ่งหนึ่งศูนย์ อ่า เหมือนทางแบรนด์ เค ไอ เอ็ม ที่เขานิยมใช้กันนะครับ หรือจะเป็นเหล็กเนบเหล็กอะไรทั่วไปที่เราเห็นขายมีด อ่า มีดตามบ้านเรามีดแบรนด์ไทยเนาะ ก็ได้เหมือนกันมันเหมาะกับมีดแถวบ้านเรานะครับ ก็สามารถใช้งานได้ตัดของแข็งได้นะครับ แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่เราใช้กับอันนั้นกลุ่มใช้กับของหนักนะ พวกไม้พวกหักพวกการตัดการถางนะครับต่างๆ แต่ถ้าเราใช้งานเกี่ยวกับอาหารนะเป็นมีดแคมป์เนาะ ก็จะแนะนำเป็นกลุ่มเหล็กที่เป็นกลุ่มเหล็กกลางๆ หรือไม่ก็เหล็กเริ่มต้นทั่วๆไปนะครับ เพราะว่ามันจะทนสนิม อ่า หนึ่งเลยทนสนิม แล้วก็สองคือรับคมง่าย ขึ้นคมง่ายครับ อย่างเราแล่ๆอาหาร แล่ปลา แล่เนื้อไปเนี่ย หรือหั่นผัก ถ้ามันหมดคมปุ๊บ เราสามารถ ใช้หินที่ข้างลำธารนะครับ หรือว่า หรือจะเป็นถ้วยชามเซรามิกนะครับ หรือครกหรืออะไรก็ได้นะครับ ปาดปาดไปสองสามทีเนี่ย เรามาหั่นต่อได้เลยครับ เหมือนมีดครัวเราที่เราใช้งานทั่วๆไปนี่แหละนะครับ มันก็ใช้งานง่ายนะครับ ถ้าหั่นโดนอาหารหรือผลไม้ที่มีความชื้นมีน้ำมีอะไรนะครับ มันก็จะได้ไม่ต้องดูแลรักษาอะไรมากนะครับ เต็มที่เราก็แค่เช็ดออกนะครับ หรือว่าจะล้างก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเหล็กกลุ่มที่มันเป็นโลหะมากๆ อย่างเช่นเหล็กแหนบ เหล็ก ดี ทู อย่างเงี้ย เราไปใช้กับอาหารหรือของที่มีความชื้นสูงๆนะครับ รับประกันว่าลงน้ำมันก็เอาไม่อยู่นะครับ แป๊บเดียวสนิมขึ้นแน่นอนนะครับ ถ้าไม่ได้ดูแลนะ แป๊บเดียวสนิมขึ้นแน่นอนนะครับ ก็จะแนะนำเป็นพวกนี้นะครับ ส่วนถ้าความแข็งผมก็แนะนำไปแล้วเนาะ เป็นสามกลุ่มนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นลงลึกไปอีก อย่างเช่นความแข็งระดับพวก Hard Rockwell ว่าอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ย เอ่อ ผมไม่ชำนาญนะครับ แล้วก็ใช้งานจริงๆเราไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ อย่างเนี้ย เนี่ยกลุ่มเริ่มต้นอย่างเงี้ย สมมติใช้อย่างเงี้ยครับ ตัดกล่องพัสดุ อ่า หรือตัดกระดาษ หรือตัดเชือกนะครับ ความรู้สึกคือมันก็ตัดได้นะครับ ถ้ามันขึ้นคมมาดีแล้วเรารับคมดีครับ ไอ้กลางๆก็ตัดได้นะครับ แล้วก็คมอาจจะดีกว่านิดนึงนะครับ รู้สึกว่าแบบกดไปนิดเดียวขาดนะครับ ไอ้เหล็กเทพแน่นอนว่ามันเทพอยู่แล้วนะครับ อาจจะกดไปทีเดียวขาดนะครับ ถ้ามันคมดีๆมาจากโรงงานเลยนะ อ่า จะถามว่าต่างกันมากไหมไม่ได้ต่างกันมากเป็นนัยยะขนาดนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ที่ ที่คนเขาเล่นแล้วเขาซื้อกันเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยคือแบรนด์นะครับแบรนด์หน้าตาการออกแบบดีไซน์ แล้วก็ ส่วนเรื่องโลหะเนี่ย มันก็ดีนะครับบางคนสะสมโลหะนะ อย่างตัวนี้ อ่ะ เป็นเหล็ก เอส สี่สิบห้า วี เอ็น บางคนเขาก็สะสมตัวนี้แล้วตัวแรกเนาะตัวต่อไปเขาอาจจะเก็บพวก เอ่อเหล็ก เอส สามสิบ วี อ่าไม่ก็ วี จี สิบ ไม่ก็ เหล็ก เอ็ม สามเก้าศูนย์ หรืออะไรพวกนั้นที่มันเหล็กเทพๆนะครับบางคนสะสมเหล็กจะถามว่า ตอนไปใช้งานจริงมันต่างกันมากไหมความรู้สึกก็คือมันก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ นะครับอันนี้จากความรู้สึกที่ผมเคยใช้มานะ โอเคนะครับ แล้วก็ เรื่องความแข็งผ่านไปแล้วเนาะทีนี้เรื่องมีดเดินป่า ในความคิดผมนะ คิดผมคือ ถ้าเราจะเดินป่าตั้งแคมป์เนี่ยครับผมแนะนำอันดับหนึ่งเลยเป็นมีดไทย อ่าเพราะมีด อี เอ็น มีด ถางป่าต่างๆเนี่ยเป็นมีดไทยสักเล่มหนึ่งคุณภาพดีๆหน่อยถ้าเราชอบของแบรนด์ก็ อาจจะไปจัดของ เค อาร์ เอ็ม เลยก็ได้เนี่ยครับอ่าแล้วก็มีช่างอื่นๆอีกหลายท่านที่ ดังๆนะครับอย่างเช่นแบรนด์ยักษ์สาหรืออะไรเงี้ยที่ผมเคยรีวิวไว้นะงานเขาก็ดีนะครับ อ่าหนึ่งเล่มนะครับเป็นมีดแบรนด์ไทยมีดใบตายนะเล่มใหญ่ๆเอาไว้ ถางป่าไว้ตัด ท่อนฟืนตัดต้นไม้ อ่าส่วนเล่มที่สองที่ผมจะแนะนำคือจะเป็นใบตายหรือมีดพับก็ได้นะครับแต่ถ้า ให้ดีเนี่ยเราเป็นมีดใบตายดีกว่านะครับ แล้วก็ใช้เป็นเหล็กที่ เอ่อ เป็นกลุ่มเหล็กที่เป็นสเตนเลส อ่าจะเป็นมีดทำครัวนะครับก็คือเรียกมีดทำครัวนั่นแหละ อีกเล่มหนึ่งนะครับเอาไว้สำรองไว้ใช้ทำอาหารต่างๆดำรงชีพ ครับตัดหั่นปาดเฉือนอะไรเบาๆนะครับได้ นะครับแล้วมันก็ต้องดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับอาจจะเป็นมีดพับหรือมีดใบตายก็ได้นะแต่ผมเทไปทางมีดใบตายนะครับ ว่าเวลา มันเกิดความสกปรกหรือมีความชื้นเนี่ยมันจะดูแลง่ายกว่ามีดพับนะครับส่วนมีดพับถ้าชอบก็ พกเป็นมีดทำอาหารได้เหมือนกันนะครับไม่ผิดไม่มีผิดไม่มีถูกนะแต่เราก็ต้องหมั่นดูแลรักษาความสะอาดมันนะครับเพราะว่ามีดพับเนี่ย มันจะมีกลไกและระบบล็อกเยอะกว่ามีดใบตายนะเห็นไหมครับ ถ้ามีอะไรไปอุด หรือว่า ไปสะสมข้างในเนี่ยอาจจะทำให้กลไกเสียหายได้นะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมรู้นะ เท่าที่ผมรู้แต่ผมก็ ไม่ได้เป็นสายแคมป์สายป่าอะไรเท่าไหร่นะครับก็เท่าที่รู้ก็จะประมาณนี้ ครับส่วนถ้าเป็นสายในเมืองผมบอกได้เต็มที่เลยนะครับว่า ว่าอะไรครับว่าอยากพกเล่มไหนคุณพกไปเลยนะครับ อยากใช้เล่มไหนใช้ไปเลย นะครับแต่ถ้า มีดเราสมมติซื้อมีดมาใหม่ๆเงี้ยสมมติซื้อพาราสามมาใหม่เนาะราคามันแพงนะครับ เกินครึ่งหมื่นไปแล้วนะครับตอนนี้หกเจ็ดพันไปแล้ว แล้วเราแบบเอแอบเสียดายยังทำใจไม่ได้นะครับแล้วเราใช้งานบ่อยอย่างเงี้ย อันนี้เราก็ใช้บ้างแต่ใช้งานเบาๆอย่างเงี้ยครับเราก็อาจจะพกมีดที่มันถูกๆอีกสักเล่มนึงคู่กันก็ได้ นะครับนี่อย่างเช่นว่าซาเลมูอ่ะราคา สัก ไม่เกินพันนะครับห้าร้อยสี่ห้าสี่ห้าร้อยหกเจ็ดร้อย นี่แล้วก็ใช้หั่นแม่งเลยนะครับมั่วซั่วไปเลยนะครับได้หมดนะครับ นี่คุณภาพดีด้วยนะหรือไม่จะเกนโซ่ก็ได้นะครับ อีกเล่มหนึ่งเราก็อาจจะเอาไว้ใช้เบาๆอย่างเช่น ตัดกระดาษตัดเชือกหรือว่าเปิดกล่องพัสดุนะครับเอาไว้พกสวยๆไว้ถ่ายรูปนะครับนะคนที่เขาพกเขาไม่ได้พกไป ใช้งานจริงจังหนักอะไรหรอกครับมีดแพงๆส่วนใหญ่ก็พก เพราะว่าเขาชอบแล้วก็ เหมือนพก เสพงานศิลปะที่มันมีคมมากกว่านะครับเสพดีไซน์อะไรเงี้ยครับ ใช้งานจริงๆก็เป็นมีดพวกนี้แหละนะครับเกรดกลางๆจนถึงเกรดล่างครับแต่ก็มีบางท่านที่ใช้งานจริงจังแล้วก็เป็นมีดตัวแพงก็มีนะครับมันก็ทำงานได้เต็มที่ตามราคาของมันนะครับอ่าก็มีนะครับผมเองก็ได้ใช้บ้างนะครับแต่ไม่เคยได้ใช้งานหนักจริงจังอะไรมากมายเท่าไหร่ส่วนใหญ่ใช้งานระดับต่ำไปถึงกลางนะครับ ส่วนมีดเรทกลางเนี่ยอย่างตัวเนี้ย ก็ใช้งานเรทกลางๆไปจนถึงงานหนัก ได้นะครับไอ้นี่ อันนี้ได้ทุกระดับเลยนะครับจะเบาจะหนักจะกลางได้หมดนะครับเพราะว่าราคามันไม่แพงเนาะหายก็ไม่เสียดาย นะครับก็ประมาณนี้นะครับเอาประเด็นนี้มาพูดคุยกันนะครับอาจจะ ตอบคำถามได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มากเนื่องจาก ตัวผมเองไม่ใช่สายแคมป์สายป่าอะไรนะครับแต่ว่าเป็นสายใช้ชีวิตในเมือง <laughs> นะครับก็ เท่าที่รู้คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าเข้าป่าแนะนำมีดใบตายหนึ่งเล่มนะครับมีดแบรนด์ไทยก็ได้เนาะ หรือจะชอบมีดแบรนด์อเมริกาก็ได้นะครับตามความชอบนะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำคือแบรนด์ไทยเนี่ยมันเหมาะกับป่าไทยเราสุดแล้วแหละ ครับทั้งความแข็ง ทั้งอะไรต่างๆครับดีไซน์การออกแบบนะครับ ส่วนอีกเล่มหนึ่งก็จะเป็นมีดทำอาหารนะครับทำครัวก็จะเป็นเหล็กกลุ่มสแตนเลสจะเป็นใบตายก็ได้มีดพับก็ดี นะครับก็ประมาณสองเล่มนะครับแต่ถ้าใครอยากพก อยากพกมากกว่านั้นก็ได้นะครับตามตามสะดวกนะตามสะดวก ส่วนถ้าสายในเมืองนี่ทางเราเลยนะครับสบายอยากพกเล่มไหนก็พกได้หมด นะครับไซส์ที่แนะนำก็จะเป็นไซส์ ตั้งแต่ สองนิ้วนะครับสองนิ้วกว่าๆเนี่ย ไปจนถึงสี่นิ้วแบบนี้นะครับกำลังพอดีถ้าเกินสี่นิ้วไปแล้วมันจะพกและยากแล้วก็พกซ่อนลำบากนิดนึงนะครับสำหรับสายในเมืองแต่ถ้าเราใส่เป้ในการพกใช้งานเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะพกได้เหมือนกันนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับกับ คำถามของสมาชิกท่านหนึ่งนะครับที่ถามเข้ามานะครับอันนี้ก็ทำคลิปต่อไปแล้วนะครับจริงๆอาทิตย์ที่แล้วทำไปแล้วแหละแต่ไฟล์เสียงมีปัญหานะครับก็เลยเออเดี๋ยวอัดใหม่แล้วกัน นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว มีอีกหนึ่งคำถามเดี๋ยวจะทำคลิปตอบอีกเหมือนกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ไม่ทราบว่า เอ่อไม่รู้ว่าจะได้ความรู้มากน้อยแค่ไหน แต่ถือว่า เอ่อตอบเท่าที่ผมรู้แล้วกันเนาะอันไหนผมไม่รู้ผมไม่กล้าตอบไม่กล้า confirm นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตาม หรือว่าฝากกลุ่มพันธมิตรคนรักอุปกรณ์ อี ดี ซี ไปด้วยนะครับ ตอนนี้สมาชิกจะ สี่พัน แล้วเดี๋ยวหาของมาแจก นะเดี๋ยวเราดูว่าจะแจกอะไร นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันด้วยพรีเซนเตอร์สี่ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับผม